โอ้ย เบิดเลย ปาด จนถิ่มแกงหน่อไม้ อืม ก็ค่อยได้สมัครเลย อืม คักดีนี่เนาะกินจนขูดถ้วยใช่ งาน คอกินอีกแล้ว <laughs> บ่วงก็จะเอาบ่วงใหญ่เด้อ ตักบ่วงน้อยๆนะเด้ อืม
นี่เด้อ
อืม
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 ไม่เตะ
<laughs> เอาเนาะพี่น้องเลย ฝนตกพี่น้องเลย อ่า ฝนตกแห้งเนาะ อืม เดี๋ยว พาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งภาพบรรยากาศตอนฝนซาเนาะอ่า โอ้ โตพี่น้องเลยเบิ่งเฮือนซานทาง แม่ตู้เพิ่นก้อนพี่น้องเลยมาเป็นจังไดเนาะอ่าหลังจากที่ฝนตก เช้า เนาะ ก็ยังบ่ทันเช้าหรอกพี่น้องก็ยังดิ้นยิบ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 อยู่เนาะอ่าเอาก่อนอื่นก็กราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสู่คนเนาะบ่ว่าอยู่ในและต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวไลคือเก่าพี่น้องเอ้ยผู้ทางวัตูนอยู่ในแพร่บัดเดืองๆฮะพี่น้องเอ้ยไปใส่บ่ได้เนาะ หมบจุบพูบอยู่หั่นเลยพี่น้องเอ้ย อ่า ฝนตกแฮง อ่าอีหยังกันน่ะ ใช่ มาเร็วขึ้นเบิ่งอันเฮือนชานก่อนเออเป็นจังไดนี่อ่า อ่าโธ่เปียกเบิดไปจักนี่เนาะ อึบ อึบโอ้โอ้มื่นแท้นี่ อ๋อเปียกเบิดเลยนี่เนาะ อืมโดยสบายดีสบายดีอ๋อเปียกเบิดเลยบ่นี่ อ๋อมันสาดเข้ามาในนี่เนาะ เออพี่น้องเอ้ย เปียกบ่ได้แถวนี้ อืม ยังอันนี้ทางมีตู้เพิ่นให้แล่นมาปลดอันนี้บ่กินนี่นะ
เลย
ทางมีตู้เพิ่นญาติ โอ้มันบ่เกี่ยวดอกอันนี้นะ แต่ว่าทางมีตู้เพิ่นญาติพี่น้องเอ้ย ใช่เชื่องเชื่อเปียกคือจังบ่เปลี่ยนเป็นเป็นไข่เด้ สิกินข้าวบ่
เลย
เออ ยังบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงบ่ ฮะ
กินข้าวแต่
แต่เช้าพอ
โดยแต่
อ่า
คน ใหญ่เฮือน
เออ สิกินข้าวแกงหน่อไม้
น่ะก็บางเงินเรา
อืมนี่พี่น้องเอ้ย เออ ยังหัวยัง ฮะ พอ หัวยังน้องพร <laughs> หนาวหนาวก็เปลี่ยนเสื้อกันไปใช่ไหม เปลี่ยนช่วงเปลี่ยนเสื้อก่อนอ่าเดี๋ยวเบิ่งทางเฮือนทางซานเพื่อนทางนี้ก่อนพี่น้องเลยให้น้องเพิ่นเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนเสื้อก่อนเนาะ อ๋อเปียกเบิดแล้วนี่เนาะแถวนี้เนาะโอ้ชานเพิ่น โอ้ เนาะ เปียกเบิดเลยพี่น้องเลยใช้ ข้ามไปก่อนเบิ่งกันโอ้โห อึ๊บ เออ
เราอายเนี่ยใช่ไหมเราอายเนี่ย
เกือบให้เกือบเบายาวบ่ เออ บ่ยาวทิ่มนะบ่เกือบเจ้านี่ เอาว่า โอ้เปียกหมดเลยเนาะมันสาดเข้าได้นี่พี่น้องเลย อ่าเฮือนดังนั่นแห่งสิบ่มีหม่องอยู่ได้เด้นี่เนาะ ไปไปไปน้องเพิ่นหิวข้าวพี่น้องเลยเออกินข้าวกินน้ำกันแกงหน่อไม้พี่น้องเลย เออ เบิดแล้วบ่สะก้อยปลามื้อเช้านี่
เอออายจะจะป่าก็ป่า
บ่ถามเจ้าแล้วข่อยกินมาแล้วข่อยนะ อ่าข่อยกินมาแล้วข่อยนะ อ่า เอาเนาะ อึ๊บอืม อืม อืม อ่าสบายดีเด้อเนาะ
กันญาติจับเด้อเพื่อนเด้อ
โอ้ทางโลกน้องพรเพิ่นก็นอนคักกะลีฝนตกพี่น้องเอ้ย
บ่ตื่นบ่หยังเลย
บ่ตื่นบ่หยังเลย อ่า สิออกได้บ่เฮาบัดนี้บ่ยาม
ได้ได้
ได้เนาะ
ได้ได้แล้ว
เอากินกินกินเลยน้อง อ่ากินข้าวแต่ตอนย้ายเฮือนผู้เพิ่นน่ะ อีหยัง คือตกอกตกใจแท้ <laughs> ก็อยู่คนละแจละบัดนี้
ย่านยังดี
บ่ย่านก็ยาทั้งอ้ายปิดโหมดแล้ว อ่ามันบ่มีหยังแล้ว อ่า มันบ่ได้ดูดดอก
จะได้
อืม
วันที่
จะโรยจะโรย
เข้ากับเบิด
เข้าก็เบิด เด้ยังอยู่ อืม อืม
กินกินกิน
แม่ยานะอ่ะ
เอากินกินกิน <laughs> อิหยังละบัดนี้
แล้วว่า เจ้าอีกกินไม่ไงทางไอ้
เอาก็กินแล้วนะทั้งอ้ายกินแล้วใช้เจ้ามากินแล้วไหม
ทำไมกินข้าว ทำไมกินข้าวแล้วก็มา
อืม
กินพร้อมกันนะไอ้กินพร้อมกัน
อืมอืมกินกินกิน
ไม่เอานี่นี่
อ่า
คงคงไฟเนาะ
จะได้ยะกิน กิน
บ่แม่นของข่อยคือกัน
ข้าวพร้อมกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง
อ่ากินเลย
พี่น้อง
หนาวแล้วแข่งผลเนาะ
เลย
อ่า
ของประตูน
ของบาตูนบ่
ได้เลยได้น้อง
อืม เอากินกิน
แต่พี่เยอะ
อ่า
เอ็มจะบ้านไปทำจาน
เออ
อ่านนะ
แซ่บอยู่ดอก อืม อืม
มักแกงให้ยังเคยนี่
เดินพวก
แกงเครียด
แกงใส่เขียด
เขียดแหง
อ่าคักแล้ว ต้มปลาเมื่อเช้านี่เบิดแล้วบ่
หมดได้แล้ว
คือสิเบิดแล้วเนาะ อืมเอากินแกงหน่อไม้นี่แหละ โอ้
อร่อย
อร่อยดีนี่
ไก่กับสิกิน
<laughs>
แอมเหรอเพชรนะเก็บอาการนะ
แต่พวกผลชานี่ออกบ่เฮาบ่ยาว
มันกลัวออกกันเนาะ
นะ
ไม่ได้ว่าเลยนี่
โย่เนาะ อืม
อืมกลางวันน่ะก็
อืม
เออกลางวัน
อืม
จ้าแม่กลางวันแม่
เอ้าเถียงกันละบัดนี้
ได้ กลางวันแล้ว
เฮ็ด อีหยัง เม็ดข้าวเหียลงหั่น พงออกจากปากบ่ อืม
อะไรอ่ะ
ฮะ อืม
อืม
เอา
อืม
เอาข้าวปุ้นเนาะ
มาก็ว่าให้น้องพรนี่ก็เอาแหละ
แม่นเอามาให้น้องพรนี่แหละของบ่าวตูนพี่น้องเอ้ย
เจ็บเหรอ
แม่ไปตาได้แล้วเนาะ
เออ เออยังยังเหลือสามถุง
อืม
เออ
เกิดอะไรเองเขา
เดี๋ยวผม
เออ
เท่ากันยังบ่ได้ไปเบิ่งเฮือนชานเราอยู่เป็นจังได
หน่อยนั่นแหละยังว่านะจักหน่อยสิไปเบิ่งก่อนข้อยกะ เปียกเปียแล้วประจัก
ถ้าแกงที่เขียดหน่อยเนาะ
อืม
อืม
คักเลยชิมแง่บ่เนี่ย
นัวที่มัน มอ
ข่อยอิ่มแล้วข่อยน่ะ
เราไปทำอะไร
อืม อืม
อร่อยนี่กัดกินเฮงย่องเฮง
คือคือจังบ่แกงใช่ได้เด้อ แกงใช่มันต้มมันสุกเด้อ
เฮงย่องเถอะเฮงยึงเอ้า
เอาเอาเบิดเลย ใส่เบิดเลย
ครับ
นี่เลย
ไปกินเลย
อืมใส่เบิดเลยนะ
กินเลยกินเลยครับ
อืม โอ้ย
โอ้
<laughs> อืม
กะปิกะมีเอาบ่
เด้ข้าวปุ้นนี่
จ้าละที
อืม
อืมแอมเนาะ
อืม อืมแอมบ่
จ้าละ
นี่นี่เอา กินนี่
อืม
นี่
อืม
อืม
ครับ
อืม ใช้กัดหน่อยกัดหน่อยมันเผ็ดได้กัดหน่อยกัดเบิดทีเดียวบ่เผ็ด
เฮ้ย ที่จะมาก็สิ
แม่นกัดทีละหมากโลด
เพชรอะเกี่ยวอากาศอยู่นะ
เออเออ
อืม
อืม เนาะกิน
อยากเข้าดีเนาะ
เราจะตาย
กินหยังก็เป็นตาแซ่บไปเลย
บ่ได้กินข้าวแต่เช้าบ่ได้บ่
กินกิน
อืม
กินกันไป
ยังบ่ได้กินตอนเที่ยง
อืม
อืม
อืม สาวกินเขียด
สาวกินเขียด <laughs>
มองเข้าไปโชว์เลย
นับยังกินเขียดแต่ไอ้จิ้งจกไอ้กับไอ้หยังกิ๊กกิ๊กกิ๊กเกาะกิ๊กเกี้ยมในเฮือนเรายังจับกินล่ะวะ
เฮ้ย
นี่
หิวนะบ่
แม่นบ่น้องพร
เออ
อ่าน
มันมันมัน
กินบ่ได้นี่นะ
เราจะ
<laughs> มีแหละมีอย่างแน่ที่ว่าเจ้าบ่กิน
บ่มีหยังเลย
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 ขนาดงูยังกิน
งูก็กิน
ดู
ว่านี่เกือบงูเห่า ครบทำไมตาย
แม่นอยู่ในทางฮะ
โอ้ โอ้
แผ่แม่เบี้ยขึ้นเลย
ไง
เออ
ไง
ใหญ่เติบ
บัดพ่อแม่มันแหละ
คันเจ้าเห็นเขายังจะไล่นำก้นอยู่
ทำล่ามเสียมดิ
จ้านบ่เจ้าก็
ร้านงูตัวนั้น
คือกินใช่ มันตายเลยติ
มันสายกินแล้ว
อืม ค่อยๆกินนี่ก็แค้นนะ <laughs>
ถ้าหิวเราคอยไม่ได้
กันหิวแล้วคอยบ่ได้
เลย
คือเพิ่นหิวมือออกชวนน่ะพี่น้องเอ้ยเอาหมักแตงมาแล้วก็กัดกินข้าวกับหมักแตงดิบ กินเอากินเอา เออบ่ตูนออกมาจากไอ้ นั่นแหละพี่น้องเอ้ย
กะเวียจัง
จับแมทละบาดนี่ โอ้ทางสร้างเพิ่นก็บ่ได้อยู่บ่ได้เช่าเนาะ ฝนตกกะ
แม่นี่เนาะเฮ้ย
ทางแง่นี่ร้อยนี่นี่
เวทีว่าแต่ไปพอ อันไปงานบ่ได้เบิ่งนี่
แม่น
อืม
มาแต่ไปขอผู้ชายผู้เราวะ
เก่งน้ำใหม่เลย
นี่เรากิน ยัดช่องข่างบ่วยบ่วยเลยวะ เนาะ แต่แซ่บแต่นัวเลย
ตัวนั้นมันจะคอยแล้ว
นี่คืออยากจริง
กินคืออยากนี่ กินได้ไหมขับขับปุ่นนะ
อืม
อืม
อืม อืมปะแล้วบัด
ปลาดับ
ถ้ากับคนไงเจ๊ตั้งไง
เออ เออไปไป
อืมชาวสวนไปคนละ ไปได้เบิดเงินนะ
เออ เอาถ้วยก่อน ถ้วยกระบวงเด้อ เอามาเพื่อน้องน้ำเด้อ อ่า ไว้อยู่แล้ว
แต่จ้องก็บ่มีเนาะเฮ้ย
ด้วยนุแปะ ด้วยนุแปะ
เลย บ่มีบ่
ไม่เคย
บ่มีถ้วย เอ้า มีท่อมีท่อใบเดียวนี่ ว่าดอก
ไม่
อืม บ่มีถ้วยเลย อืม ไปเอาเพื่อนใหญ่ไปเล่นเล่นเล่น
ขอบใจเด้อขอบคุณตู้
ขอบขอบใจทั้งเบาทั้งเบาตูนเนี่ยเด้อ
ไปได้ท้อง
แมน เอา
ใช่ได้กระเต่าได้
ใช้เก็บแล้วบ่ เอามาอันเดียวนะ สองเนาะ
มาข้างนอกเนี่ยอีลูกเราก็ได้
จะได้ขอบใจทั้งเบาตูนเพิ่นอยู่บ่กินนี่
ลืม
เดี๋ยว
ไปไหมใช่ไหม
บ่ได้ได้ได้เดี๋ยวจึงไปขอบใจเพิ่น <laughs> จะกินก่อนเนาะ <laughs> เพิ่นฮู้จังไดเพิ่นก็เอามาให้เจ้าหั่นละ จะกินก่อนเนาะแล้วจึงไปขอบใจน้ำลังก็ได้ อ่า
เฮ็ด
อืม
ไปเอ้ยจากปน
ใช่ครับพูด
อืม อืม จากข้าวปุ้นจากข้าวปุ้น
ก็ได้ออกไปอยากจะ
ใส่หลายๆผักฮะ
ออกไปอยากจ่าย
ฮะ
นำคนอีกได้นี่
เดี๋ยว
ต่อใช่
เนาะ
เอาอยากกิน
อืม
กินกินกิน
กินกินกิน
อืม
อืม
ยายไม่ใช่สองเอ๊ะไม่จับเลย
อืม อิ่มแล้วบ่เจ้านะ
เติมนึงแล้ว
อืมเติบหนึ่งนะบ่
ห้ากับครึ่งหนึ่ง
หาจิเครื่องหนึ่ง
พอ
<laughs> คนจิจ้อยยังกินได้แท้เนาะ อืม
เอากับปีเดียว
เอา
เอา
ไป
วันใดได้หรอ
ปานใดแหล้วให้ถุงยางเนาะ
อืม
อืม คันเป็นข่อยคันข่อยเว้าคันเราเว้าไล่เราก็สิด่าผู้ใด
อืม
อืม อืม เฮ็ดแนวบ่เฮ็ดล่ะบะ
อืม
เออเอาข้าวให้เราคืออยู่
มาเจ้าว่าค่ะ มาในเครื่องนี้บ่
อืม
อืม
มา
มาคนในบ้านนี่อ่ะ
มาคนในบ้านบ่
ให้ให้ เลย
คุยงามดี
เออผู้
เอาไป
อีเด้อยู่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
เนาะ
อีกวะ เห็นแล้วอีกเลย
อืม อืมอ่ะใหญ่ๆอยู่เด้อ
อืม
ข้าวน้องชิเมิด
เบิดกะยะ
<laughs>
เจ้าบ่ให้พี่น้องคุณว่าเจ้าได้บัด
อืม
จะได้ให้ปานนั้นบ่
อืม ให้เบิดรถในติบ
บ่ว่าแล้ว
บ่เว้าหยอกชื่อ
เอาเว้นให้ไปตู้กินนะ
อืมเอาไว้ให้แม่ตู้แหน่
ต้องให้ได้ตู้นะ
<laughs> นั่นเด้
แล้วก็ได้กินข้าวที่หลอกอ่ะ
เออ เนาะกินข้าวดีหรอกกินง่ายเด้หมาในเฮือนข้อยโอ้คันบ่จานใช้น้ำแกงบ่ได้กินได้
กินง่ายครับ
น้ำต้มน้ำแกงผู้ใดเพิ่นกินนะ
คือการมาคือกัน
ขนาดอัน ให้แนวแซ่บๆบางเทื่อเพิ่นบ่กินแนวเพิ่นบ่มักก็บ่ได้กินอีกเด้ฮะ
เอ๊ะ
อิหยังฮะ
ยังอ่ะบ่กินผักบ่
กิน
ฮะ
โอ้ข่อยนี่คันกินข้าวปุ้นบ่มีผักนี่
กินกระปุ่นเด้อ
อ่า
พี่น้อง
อืม
กินกระปุ่นแซ่บหลาย
แซ่บได้ยังบ่ทันกินแซ่บหลาย
ใช่ไหม อ้าวเราเคยกินเลยอยู่
ห่านนี่เคยกินบ่ห่าน
โอ้
โอ้
อืมใส่กะปินะมา
อืม
เอา เอามาเดียวนี่เบิ่งเอา
นี่กะปิให้กะปิ
เอาบาทเดียวเด้อ
อืม อืม
กูยอมตะกับชาวปัง
กูยอมแล้วคุณว่ะ
<laughs> ยอมไปแท้
ไอ้ก็เอาแบบตัวอ่อนๆลุงบ้าน
เอาตัวอ่อนแล้วว่ะ อืม
อันนี้ก็บ่ได้แข่ง
อันนี้แหละมันอ่อนมันชุกมันก็อ่อนแหละนี่
หวานนะกำลังหวานเลย
นี่นะ
อันนี้
อืม
มันมาตัวอันกูก็เจ๊
แมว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 ขึ้นมาเด้อ
ไอ้นะ คือกับเจ้าด้วยนี่
อืม
จ้าละวัน
<laughs> จะกินบ่ได้ ใช้กินนี่เห็นกินอยู่ ตัวนะนี่
ไอ้นี่ห่วย
อ่า
บ่บ่จะผืนได้ไว้ดีเด้อ
อืม
มันเผ็ดก็บ่ต้องกิน
และกิน
อ่า อืม ใช่เบิดรส มันจังบ่เผ็ด
ไปขอกระปุ่นเข้ามาเลยเฮ้ยว่าจ้ะ
เออเจ้าของข้าวปุ้นเรามาเดี๋ยวเจ้าขอบเจ้าขอบใจแล้วเด้อ
ก็จะได้เด้อสิล่ะ
เจ้าของข้าวปุ้นมาแล้วจะขอบใจแล้วเด้อ ขอบใจเจ้าของข้าวปุ้นเด้อผู้มาแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าโธ่ โอ้ เก่งอย่างนี้เนาะเจ้าเนาะ โอ้จอมยุทธได้นี่
เจอแล้วตื่นเลยเจอแล้ว
โอ้คัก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  อืม
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวสิ
อืม อืม
เปียกเปียก
เอา
ใจหลายๆเด้อไอ้กับปุ่น
นะ
ขอบใจหลายๆเด้อ
ยังนะเฮ้ย
เออ
ขอบใจหลายๆกินกับปุ่นไอ้แล้ว
กินข้าวโพดได้แหละ บ่มีก็เห็น กักกะลีกันเนาะ เออ
โอ้ย
เยอะผมได้กินนี่นี่ก็บ่เป็นหยังหมดแหละของโจรอ่า
ขมังคือกันนะบ่
กินกินกินบ่เป็นหยังดอกชื่อว่าไว้ให้นั่นแหละนั่นแล้ว
งานเห็นบ่ข่อยเว้าอยู่เจ้าเชื่อข่อยนะบ่
นะของ ลองอยู่ แต่ว่ามัน
อืม อ่า
ไปเปียกเบิดแหละ
อ่า เปียกบ่ล่ะ
ร้อยนี่จ้ะเนาะ
โอ้คักคักคักเห็นมากันน้ำก็เฮ็ดอีหลีเจ้าก็เนาะ
บ่แม่นบ่ได้กันหยังจัก้นี้
โอ กันเด้
เจ้าบ่เห็นบ่ข่อยหมุนอยู่ในผ่าตัง
แนวข่อยไอ้
ผ้าสิผ้าข่อยอยู่เมื่อกี้
จี้ไปอยู่ ทางไม่ตู้แล้วป๊บไปพวก
สบายดีเด้อพี่น้อง
เลย เลย
จักสิว่าจังไดข่อยก็ยังเว้าอยู่โอ้ยว่าหากันจ้องคือกับบ่มี ไปว่า
กึได้กึกับหิวเข่ากึก
คือกับป๊บพอคือก็
กึกับป๊บมา
อ้ำมาลึงไปเลยบาดนี้ แน่มามื้อนี้ปุ๊บกัน
เลยอืม
ลงไป
อืม
สองสอง
อืม
จะน่ะหนึ่งปังแอะโอเค
อืม อืม
บ่
ได้ละ
บ่เมื่อเลยจ้ะ
อืม
เอาได้ได้ได้
บ่เมื่อเลยจ้ะ บ่เมื่อแล้วไม่ถึงแล้วไม่แล้ว
ได้นี่แหล้วมันทางมันเนี้ย อืม
ถ่ายก็เด้อ เอาเดี๋ยวนี้ก่อน
โอเคโอเค
กินถ่าเด้อ
เลย
เออเอาให้ทั้งให้สร้างมันก่อน นิดนึง
เลย
เอาไปกับมือ
อืม
ไปทำมือซะ ฮะ ไปทำมือใหม่ก็ได้ บ่เขาจะว่าอะไรได้ไหมจ๊ะเอาค่อยดิ
ฝนตกกันดิ อืม
เออ
อืม
มันไปทำเอาอะไรบ่เป็นหยังดอก
อืมเอาโอ้ทางนี้มาทางนี้สิเบิดแล้ว
เอาเองก็ได้ดิ ได้นะสิเป็นหยังเออ
อืม โอ้เนาะยังไงสองคนนี่ อืม
จ้องก็บ่มีบ่คือจ้องบ่มีนะ
อืม
จะเปียวแล้วนะตะวันนะฮะ
อืม
เจ้าหายหา
อืม แซ่บบ่
เด็ดละจะได้
สุดยอดเลย อ่าใช้ตอนข้าวปุ้นบัดเบิดเดือแต่ตอนพักบัด เฮ็ดเดี๋ยวไปทางนี้แหละบัด เพราะว่าน้องนี้ ยันเช็ดให้เอื้อยอยู่เด้อบัด เรื่อยเดียวไปทางนั้นนะ หม่านม่านไปแล้วพู
ฮัลโหล
อืม อืม แซ่บบ่ ฮะ
ครับ
แซ่บ อืม
ฝึกการทำไม
อ่าน เอ้า ขอยังไงนี่ พอได้เจ้านะ ปั้นมึงไงหนึ่งกินนี่ เครื่องแล้วบ่ ฮะ เครื่องแล้วบ่
เลย
<laughs> โหลย แสดงว่ายังบ่อิ่มกำลังเครื่องเนาะ ขึ้นได้ขึ้นมาฮอดขึ้นมาฮอดมองใดล่ะ
เจ๊เต็มเลย
<laughs> ผู้น้องน่ะกินคำน้อยๆพี่น้องเอ้ย อ่าผู้เอื้อยนี่โอ้บ่ได้ชนนี่ โอ้บ่เราคำน้อยผู้บัดนี่ บ่ได้ยอมแล้วก็ <laughs> เออ อืม จับถ้วยยกนะนะมันสดได้หน่อย
แม่นดีเนาะ
<laughs> เฮ็ดดีบ่
ตัดไหม
โอ้ โอ้ย เบิดเลย ปาด จนถิ่มแกงหน่อไม้ จะคอยได้สมัครเลย คักดีเนาะกินจนขูดถ้วยใช่ เป็นแต่แซ่บตานัวดีผู้ <laughs> จนเหลื่อม <laughs> อ้าวหน่อไม้ต่อบัดนี้ กันสิคอกินน้ำน่องน่องก็สิให้กินอยู่บ่ติ
คุณแต้มมาบอกเลย
อืมหาน
เอาเลย
คอกินอีกแล้ว
เอานะ
<laughs> บ่วงก็จะเอาบ่วงใหญ่เด้อ ตักบ่วงน้อยๆนะเด้ อืม
นี่เด้อ
อืม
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 ไม่เตะ
<laughs> อืม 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 คักก็ดีอันนี้เนาะ <laughs> อืม อิ่มแล้วบัดนี้เนาะ แสดงแสดงว่ายังบ่ปานใดแด้อันนี้ เป็นได้ทางไหนอิ่มแล้วบ่
แล้ว
อิ่มแล้วเนาะ อ่าเอาเก็บเก็บเก็บบัดนี้อิ่มแล้ว กินน้ำอยู่ในหันได้บ่ เออ น้ำฝนเนาะเพิ่นโต่งไว้พี่น้องเอ้ย อ่า ใช่ดอกยามนี่บ่ได้ไปตักน้ำอยู่พุ่นกินน้ำฝนเนาะ เอาเอาโอเคสำหรับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ทางบ่ไลก็จะได้ขอจบคลิปลงไว้เพียงสำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยทางอ้ายก็สิออกปะเด้อเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
โดยมื้อเอิญพุ่นแหละสิเข้ามาคันฝนบ่ตก
ไอเมื่อก็สิถามยากนะ
แม่นยากแล้ว
เมื่อนะกัน
มื้อนั้นมามื้อนั้นก็ยัง ล่มกินนี่ก็จอดน้ำนี่ก็ล่มหึ่มรถกินนี่รถกินนี่
เป็นไอนี่
แม่น <laughs> ล่มเลย เอาเอาว่านี่นี่ คันว่ามีผู้ชื่อให้เอาบ่
เอา
ระหว่างคันนี้กับคันนี้มักมักคันไหนมักมักสีใด
แบบแบบใดก็ได้เราได้หมด
แบบใดก็ได้เนาะ
เลย
บ่นะแบบมันต้องมีแหละสมมติเจ้าไปซื้อเจ้าเอาสีหยังเอา
มักสี น้องจะมัก
สีฟ้าสีแดงสีดำสีขาว
สี น้องจะมักสีแดง
สีแดงโอ้เด้สีแดงของประตูนก็มีซับอยู่นี่ขาวซับแดงของข่อยนี่ขาวซับฟ้า อ่า ของประตูนปีสองพันสิบสี่
ทำ
ของอ้ายปีสองพันสิบห้า
โอ้
ของปีนี้เลย
หาออกใหม่เลยของไอเนาะ
แมน อ่า
อันนี้
อ่า กำลัง กำลังชื่อคือกัน ของประตูนก็กำลังถอย <laughs> กำลังชื่อคือกัน
เธอถูก
ฮะอีหยังอี <laughs> โอ้ยคนว่าหัวจัง <laughs> เนาะ
เออใช่ไอ
หาแต่แนวกินทางนี้เนาะ มันเน่าบ่
มีอันสอบมันไปเอ่ย
อืม เอาเอาโอเคสนะน้องเนาะเอาสำบายดีเด้อ
มัน โดยสบายดีเด้อ
เด้อเด้ออ่าเด้อเด้อ ไปพี่น้องเอ้ย คนหยุดตกเลยเนาะ อ่าทั้ง บ่อไร่บ่อยาวบ่อตูนก็สิได้เดินทางออกแล้วเด้อเนาะพี่น้องเอ้ย อ่าเมื่อแต่เว้นแน่มื้อนี้เพราะว่าย่านฝนตกดัดทางทางมันยากพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะที่เข้ามาติดตามและรับชมทางช่องเนาะอ่าทางเพื่อนน้องพรเพิ่นก็สิยกสิย่อมือวันศุกร์เนาะน้องเนาะ
โดย
อ่า ทางไอ้สร้างเพิ่นก็กำลังมาไอ้เครื่องมาไอ้ อันนั้นโยพี่น้องเอ้ยฝนตกก็บ่ได้อยู่บ่ได้เศร้าทางไอ้สร้างเพิ่นก็ ทางอ้ายเพิ่นว่ามื้ออื่นนี่ เรียบร้อยเพิ่นว่าทั้งขึงทั้งไอ้ อิหยังล่ะเพิ่นเอิ้นนะ
อ๋อ
เพิ่นเอิ้นแนวใดเนาะลืมเลยอ้ายก็ อ่า
น้องบ่ฮู้
อืมยังแล้วติ
เลย
<laughs> เออ เคิงเมื่อกี้นี่เพื่อนหามเสาไปพุ่นบ่หามตีนเสาไปไว้พุ่นบ่
โดย
อืมเอาเอาเอาพี่น้องเลยอ่าโอเคสนอพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ทางบ่ไลก็จะได้ขอจบคลิปลงไปเพียงสำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องและเอฟ
อายนะครับ
ซี เบิร์ดทุกคู่ทุกคนเนาะที่เข้ามาติดตามและรับชมทางช่องบ่ไลเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ล่ำลาเด้อเด้อพี่น้องเด้อสำบายดี